สวัสดีครับผมบอกผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับผมนะครับวีซาฮูบเดอร์นะฮะมาวันนี้นะครับเป็นคลิป Battle กันนะครับผมระหว่างนะครับ Sony WH 1000XM5 กับ WH 1000XM6 ตัวนี้นั่นเองนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้ผมมั่นใจได้เลยนะครับว่าหลาย ๆ ท่านนะครับจะมีข้อสงสัยแน่นอนครับว่ามันต่างกันอย่างไรบ้างนะฮะในเรื่องของฟังก์ชันนะครับแล้วก็ในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยมันต่างกันเยอะไหมนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังกันนะครับอย่างแรกเลยนะฮะหน้าตาของเขาเนี่ยผมหยิบขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะครับ M5 นะครับ M6 นะฮะหน้าตาของเขาเนี่ยจะมีดีไซน์ที่คล้ายๆกันเลยนะครับก็คือแทบจะเหมือนกัน 100% นะครับแต่ต่างกันตรงที่ปุ่มนะฮะปุ่มที่อยู่ด้านล่างนะครับผม M5 เป็นปุ่มแบนนะครับส่วน M6 จะเป็นปุ่มวงกลมนั่นเองนะครับแล้วก็เนื้อพลาสติกนะครับทั้ง 2 รุ่นนี้เป็นพลาสติกรีไซเคิลทั้ง 2 รุ่นเลยครับ นี่แหละฮะมีข้อที่เหมือนและข้อที่แตกต่างแล้วนะครับถัดไปเลยนะครับบลูทูธของเขาอยู่ที่ 5.2 นะครับ M5 5.2 M6 นะครับ 5.3 นะครับไมโครโฟนของเขานะครับตัวนี้นะครับรวมทั้งหมดอยู่ที่ 8 ตัวครับอันนี้รวมทั้งหมดอยู่ที่ 12 ตัวครับมีความต่างในเรื่องของจำนวนไมค์และความคมชัดต่างกันแน่นอนครับไมค์ของ M6 ย่อมต้องคมชัดกว่าแน่นอนนะครับเพราะว่ามีตัวรับสัญญาณเยอะกว่านั่นเองนะฮะเรามาดูกันต่อในเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างนะครับแบตเตอรี่ของทั้ง2รุ่นนี้นะครับพอๆกันเลยครับ40 ชั่วโมงเหมือนกัน Fast Charging ชาร์จ 3 นาทีนะครับได้ 3 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะฮะโอเคนะครับ driver ของเขานะครับขนาดนะฮะ30มิลลิเมตรเหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับแล้วก็ใช้นีโอไดเมียมเหมือนกันทั้ง 2 ตัวนะครับแล้วก็ frequency นะครับเหมือนกันเลยครับก็คือ20ถึง 20,000 นะครับตอนที่เป็นบลูทูธนะครับแล้วตอนที่ต่อสายก็คือ4ถึง 40,000 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองครับที่ต่อสายนะครับฉะนั้นก็จะมีความเหมือนกันตรงนี้แหละครับในเรื่องของสีนะครับ M5 นะครับจะมีสี pink ตัวนี้มาด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ M6 ยังไม่มีสี pink นะครับแล้วก็ตัว M5 นะครับจะมีสี limited ก็คือ Midnight Blue ซึ่งเป็นแบบ Blue Note ของเขานะฮะพอมาเป็น M6 ปุ๊บก็ทำเป็นสี standard เลยก็คือจะมีสี Midnight Blue ไม่ใช่สี limited แล้วนะครับก็จะมีสีประจำรุ่นเป็นสีน้ำเงินให้ด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบกันก็คือถ้าเกิดเป็นสีที่หาซื้อได้เลยนะครับ M5 จะมีสี pink นะครับ Silver แล้วก็สีดำนะฮะส่วน M6 นะครับก็จะมี Midnight Blue นะครับมี Black แล้วก็มีPlatinum Silver เหมือนกันเลยนะครับถัดไปเลยนะครับคุณภาพเสียงครับหลายๆคนอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเสียงต่างกันอย่างไรนะครับเรามาดูในเรื่องของตัวย่านเสียงต่ำก่อนคือเสียงเบสก่อนนะฮะทั้ง2รุ่นนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับทั้ง2รุ่นมาสูสีกันมากแต่อย่างที่ผมบอกไปนะฮะตัว M6 ทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นนะครับเบสของเขามีความคมชัดขึ้นเก็บตัวได้ดีขึ้นครับคมชัดยิ่งขึ้นนะครับแต่ตัวของ M5 เนี่ยก็มี Impact ที่สนุกนะครับแล้วก็จะมีความหนากว่ามันจะเก็บตัวได้ช้ากว่านะครับฉะนั้นเรื่องความคมชัดเนี่ย M6 ชัดกว่าแน่นอนนะครับถัดไปเลยในเรื่องของเสียงกลางนั่นเองตัวเสียงกลางของ M5 จะมีความอิ่มหนาแล้วก็ฉ่ำกว่าแต่ส่วน M6 เนี่ยตัวเสียงกลางของเขาเนี่ยจะมีความโดดเด่นนะครับคมชัดมากกว่านะครับจะ forward มากกว่านะครับแล้วก็ แยกออกจากชิ้นดนตรีอย่างชัดเจนเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดฟังเพลงนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชอบความอิ่มฉ่ำหนาๆก็ไป M5 ครับ ถ้าเกิดอยากได้เสียงร้องชัดๆนะครับ ก็ M6 เสียงสูงนะครับ ถ้าเป็นประกายเสียงสูงเนี่ยผมบอกได้อย่างนี้ครับว่าสูสีกันมาก แต่ถ้าเกิดว่าเอากันจริง ๆ เลยนะครับ M5 เนี่ยเสียงมันจะหม่นกว่าครับ เสียงประกายของเสียงแหลมเขาจะหม่นกว่า แต่ตัว M6 เนี่ยเปิดกล่องมาเสียงแหลมของเขาเนี่ยมีความขุ่นอยู่ แต่มีแววว่าถ้าเกิด burn ไปแล้วเนี่ยจะประกายสดใสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดถามว่าความใกล้เคียงเนี่ยก็สูสีกันแต่ว่าตัวเสียงแหลมของ M6 จะมีประกายที่เปิดมากกว่านั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องของ Sound Stage กันบ้าง ตัว M6 เสียงของเขาเนี่ยเปิดกว้างมากกว่า M5 นะครับ โอเคนะครับ ในเรื่องของเนื้อเสียงนะครับ เนื้อเสียงของ M6 จะมีความเนียนละมุนมากกว่านั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้หมายความว่า M5 มันไม่ดีนะครับ เพราะว่า M6 เขาพัฒนาต่อยอดขึ้นมาครับ เลยทำให้เวลาเทียบกับ M5 ปุ๊บเนี่ยก็เลยเห็นความแตกต่างชัดเจนนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยเสียง M5 ของเขาเนี่ยถ้าฟังเทียบกันจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความเนียนแหละครับ แต่ถ้าเกิดพอเทียบ M6 ปุ๊บมันจะดูกระด้างกว่านะครับ ดูกระด้างกว่าตัว M6 อย่างชัดเจนนะครับอ่ะโอเค สรุปนะครับ โดยรวมนะครับ โดยรวมเลยนะครับ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ก็ยังเป็นหูฟัง functional headphone ที่เหมาะสำหรับใส่เดินทางไปได้ทุกที่ทั่วโลกนะครับ เพราะว่า noise cancelling ของเขามีคุณภาพดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยสามารถรองรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นฟังเพลงเล่นเกมดูหนังได้เหมือนกันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ขึ้นอยู่ความชอบแล้วแหละว่า คุณชอบเสียงที่มันมีความอิ่มหนาฉ่ำๆหรือชอบชัดๆ เสียงร้องชัดๆนะฮะถ้าชอบร้องชัดๆไปเลย M6 ชอบความฉ่ำๆหนาๆ M5 เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมวีสาวผู้เบอร์เดอร์นะครับ ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ